ทุกคนวันนี้จะมาแนะนำไม้ถูพื้นนะคะ ซึ่งไม้ถูพื้นอันนี้เนี่ยเป็นไม้ถูพื้นที่ Amazing มากๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นของที่เขามีมาให้นะคะ ภายในกล่องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ ต่อไม่ยากค่ะ ด้ามจับเขาก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ ดูแข็งแรงทนทานน่าใช้มากเลย ขนาดก็ไม่หนักนะคะ ทุกคนเบาค่ะ ต่อเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวนี้เขาเคลมมาว่าเป็นไม้ถูพื้นที่สามารถกวาดพื้นและก็ถูพื้นได้ในตัวเดียว สามารถพ่นน้ำได้ด้วยนะคะ เติมน้ำก็ง่ายๆค่ะทุกคนนี่ดึงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันดูเลยนะคะ นี่ก่อนที่จะถูเราต้องกวาดก่อนนะคะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้น้องก็จะมีเป็นเหมือนขนๆนะเอาไว้ดักฝุ่นนะคะ อยากจะบอกว่าอารมณ์เหมือนใช้เครื่องดูดฝุ่นเลยนะคะทุกคนเป็นไงคะนี่แล้วก็จะมีที่เก็บฝุ่นด้วยนะคะ เป็นที่เก็บขยะขนาดเล็ก กวาดเสร็จแล้วเรามาเพิ่มความสะอาดด้วยการถูกันเลยนะคะ ก่อนจะถูเราก็ฉีดน้ำพ่นๆๆแล้วก็ถูแบบนี้เลยยังไม่สะใจค่ะเดี๋ยวเรามาลองนะคะเขาบอกว่าไม้ม็อบเนี่ยตรงผ้าเขานะคะเป็นไมโครไฟเบอร์ด้วยสามารถดูดซับน้ำและสิ่งสกปรกได้เป็นไงคะทุกคนลองเทนมลูกลงไปเลยค่ะโอ้โหถูอีกนิดหน่อยนะคะทุกคนเป็นไงคะนมนี่หายเกลี้ยงไปเลยค่ะจากนั้นก็ใช้น้ำฉีดๆๆๆนะคะแล้วก็ถูซ้ำอีกทีนึงเขาบอกว่ามันเลิศจริงๆค่ะทุกคนคะถูกใจแม่บ้านอย่างเรามากเลยนะคะนี่ค่ะส่วนผ้าไม้ม็อบนะคะที่เราใช้แล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็เอาไปซักง่ายๆ